ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในเหล่าการ์ด Numbers ใน part ที่ 7 แล้วนะฮะ ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเตือนผมว่าผมตกหล่นตัว Chaos ของ Marionetter ไปนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมก็จะเพิ่มตัวนั้นมาไว้ใน part นี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ มาเริ่มกันเลย แล้วก็เริ่มจากตัวที่เราตกหล่นนั่นแหละ ใบแรกของเราในวันนี้ Chaos Numbers หมายเลข 43 Soul Puppeteering Demon God Chaos Marionetter เกิดจากการใช้ monster ธาตุมืดเลเวล 3 4 ตัวมันทำการอัญเชิญ Exceed token ทุกตัวบนสนามของคุณจะสามารถโจมตีได้อีกครั้งในแต่ละ Battle Phase ถ้าหากการ์ดนี้มี Numbers หมายเลข 43 Soul Puppeteering Demon Soul Marionetter เป็น Overlay อยู่ในตัวจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ เทอละครั้งคุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ อัญเชิญแบบพิเศษ Soul Token เผ่าปีศาจธาตุมืดเลเวล 1 พลังโจมตีป้องกันจะเท่ากับ life point ของฝ่ายตรงข้ามครึ่งหนึ่งตอนอัญเชิญโทเค็นนี้ออกมา สรุปง่ายๆเลยนะฮะ Chaos Marionetter เนี่ยมีความสามารถที่จะเรียกโทเค็นที่จะมีพลังโจมตีป้องกันเท่ากับครึ่งหนึ่งของ life point ฝ่ายตรงข้ามในขณะนั้น บวกกับความสามารถที่ Chaos Marionetter เนี่ยทำให้โทเค็นทุกตัวบนสนามของเราโจมตีได้ 2 ครั้งนะฮะเขาบอกเลยว่าถ้าหากเจอการ์ดนี้ตอนที่สนามโล่งๆ แล้วก็ไม่มีการ์ดป้องกันแพ้ทันที เพราะว่าต่อให้คุณจะมี life point แค่ไหนนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นมี life point สัก 1 ล้านนะฮะ ไอ้โทเค็นที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีพลังโจมตีเท่ากับครึ่งหนึ่งของ 1 ล้านก็คือ 500,000 ใช่ไหมฮะ บวกกับความสามารถของ Chaos Marionetter ที่สามารถทำให้โทเค็นโจมตีได้ 2 ครั้ง 500,000 2 ครั้งก็คือ 1 ล้านพอดี สรุปง่ายๆเลยก็คือ ถ้าหากเราเจอตัวนี้ในตอนที่เราไม่มีการ์ดป้องกันตัวแล้วก็สนามโล่งก็คือแพ้ 100% เพราะว่ายังไงซะพลังโจมตีของโทเค็นเนี่ยก็จะพอดี life ของเราเลยนะฮะ ก็ขอให้ระวังตัวนี้ไว้หน่อย ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 2 นะฮะ Numbers หมายเลข 46 Ethereal Dragon Dragoon เกิดจากการใช้ monster เผ่ามังกรเลเวล 8 2 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed เทอละครั้งถ้าหากคุณไม่ได้ควบคุม monster ตัวอื่นนอกจากการ์ดนี้ คุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ และก็ใช้ผล 1 อย่างต่อไปนี้ 1. อัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่ามังกรจากบนมือเราลงบนสนาม 2. เลือก monster เผ่ามังกรบนสนามอีกฝ่ายนำการ์ดใบนั้นมาควบคุม 3. monster เผ่ามังกรที่อีกฝ่ายควบคุมจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้จนกว่าจะถึงช่วงจบ turn ของอีกฝ่ายดรากูออนนะฮะมีความสามารถที่จะเล่นกับ monster เผ่ามังกรได้หลากหลาย ไม่ว่าจะไปขโมย monster เผ่ามังกรฝ่ายตรงข้ามมาควบคุมฟรีๆหรือปิดผนึกเอฟเฟกต์ monster เผ่ามังกรบนสนามศัตรูไปเลยนะฮะแบบนานๆ2 turn รวม turn เราแล้วก็จบ turn เขานะฮะแต่เนื่องจากว่าเอฟเฟกต์ของมันเน้นไปทางมังกรมากจนเกินไปนะฮะทำให้ถ้าหากการ์ดนี้ไม่ได้เจอกับ deck เผ่ามังกร มันก็จะเก่งไม่เท่าที่ควร ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 3 Numbers หมายเลข 47 Nightmare Shark นะฮะ เกิดจากการใช้ Monster Level 3 2 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed เมื่อการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษออกมา คุณสามารถนำ Monster Level 3 ธาตุน้ำจากบนมือหรือบนสนามของคุณ มาเป็น Overlay ให้กับการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งคุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ แล้วก็เลือก monster ธาตุน้ำที่คุณควบคุมอยู่ 1 ตัว ใน turn นี้ monster ตัวนั้นจะสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้โดยตรง แต่ monster ตัวอื่นบนสนามจะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นี้ Nightmare Shark นะฮะสามารถทำให้ monster ธาตุน้ำหนึ่งตัวบนสนามของเราเนี่ยโจมตีโดยตรงได้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือจะเลือกตัวเองก็ได้นั่นแหละฮะแต่ monster ตัวอื่นบนสนามใน turn นี้จะไม่สามารถประกาศโจมตีได้เป็นการแลกเปลี่ยนทำให้ Nightmare Shark นะฮะเหมาะมากที่จะเอาไว้เป็นตัวปิดเกมนะฮะถือว่าดีจริงๆ เพราะว่าโอ้โหฝ่าดงมอนเข้าไปเลยตีโดยตรงแบบหนักๆสักครั้งนะฮะถึงใจต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 4 Numbers หมายเลข 48 Shadow Rich เกิดจากการใช้ Monster Level 3 2 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed turn ละครั้งในช่วงของ turn อีกฝ่าย คุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ อัญเชิญแบบพิเศษ Phantom Token 1 ตัว เผ่าปีศาจธาตุมืดเลเวล 1 พลังโจมตีป้องกัน 500 นี่ถือว่าเป็น Quick Effect ระหว่างที่เราควบคุม Phantom Token อยู่คู่ต่อสู้ จะไม่สามารถเลือกการ์ดนี้เป็นเป้าหมายโจมตีได้ และการ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 ต่อ Phantom Token 1 ตัว Shadow Lich นะฮะ มีความสามารถที่จะสร้าง Phantom Token ขึ้นมาใน turn ของอีกฝ่าย และตราบเท่าที่ยังมี Phantom Token อยู่นะฮะ การ์ดนี้ก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตี เรียกได้ว่าเป็นสายเสกโทเค็นที่เกือบจะดีแล้วนะฮะ ถ้าหากไม่ไปเสกในฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าสมมติถ้าหากเราสามารถเสกใน turn เราได้ มันสามารถเอาไปต่อ combo พวก Link Summon ได้นั่นแหละฮะ หรือเอาไปอัญเชิญ Synchro เลยแล้วแต่ แต่นี่คือมันดันไปเสกใน turn ของอีกฝ่ายนะฮะ ผมก็เลยเชื่อว่าไอ้โทเค็นเนี่ยมันมักจะไม่ได้กลับมาจนถึง turn เรา หรือแม้กระทั่ง Shadow Lich เองเนี่ยอาจจะไม่กลับมาถึง turn เราเช่นกันนะฮะ ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 5 Numbers หมายเลข 49 Concealing Bird Fortune June เกิดจากการใช้ Monster Level 3 2 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed ในระหว่างช่วงแต่ละ Standby Phase ของคุณ คุณจะได้ Life Point เพิ่มขึ้น 500 การ์ดใบนี้จะไม่ถูกเล็งจากเป้าหมายของการ์ดเอฟเฟกต์ถ้าหากการ์ดนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามจะถูกทำลาย คุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบแทนการทำลายได้ เมื่อการ์ดนี้ถูกส่งจากสนามลงสุสาน เลือก monster level 3 2 ตัวในสุสานสับกลับเข้าไปใน deck ถ้าหากทำสำเร็จนำการ์ดนี้ที่อยู่ในสุสานกลับเข้า Extra Deck คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของ Numbers หมายเลข 49 Concealing Bird Fortune June ได้ turn ละครั้ง Fortune June นะฮะ สามารถเพิ่ม Life Point ให้กับเราได้ทุกๆ ช่วง Standby Phase ก็คือ 500 นะฮะ เอาสรุปง่ายๆก็คือทุกครั้งก่อนที่เราจะได้ลุยเนี่ยได้ 500 ฟรีๆ แน่นอน และก็สามารถถอด Overlay แทนการทำลายได้ แต่ Fortune June นะฮะ มาพร้อมกับพลังที่ต่ำมากๆทำให้การ์ดใบนี้เหมาะจะเป็น combo แนวตั้งรับไม่ได้มีไว้ลุยนะฮะเพราะว่าโอ้โห ดูสิฮะ มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์สายลุยเลย สามารถฟื้น life point ได้ทุกๆ Standby Phase ครั้งละ 500 แล้วก็สามารถถอด Overlay แทนการทำลายได้ทำให้การ์ดใบนี้เป็นแนวตั้งรับที่ค่อนข้างถึกนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ status คือไม่ใช่สายลุยเลย ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 6 นะฮะ Numbers หมายเลข 50 Black Con เกิดจากการใช้ Monster Level 4 2 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed เธอละครั้งคุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามอีกฝ่าย 1 ตัวที่มีพลังโจมตีต่ำกว่าหรือว่าเท่ากับการ์ดนี้ ส่งการ์ดนั้นลงสุสานถ้าหากทำสำเร็จสร้างความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้าม 1,000 การ์ดนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn ที่ใช้เอฟเฟกต์นี้ เรือข้าวโพดดำของเรานะฮะสามารถสั่งยิงใครก็ตามที่มีพลังโจมตีเท่ากับ หรือว่าต่ำกว่าการ์ดนี้ให้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงได้ และก็จะสามารถลด life point ฝ่ายตรงข้ามแถมเข้าไปอีก 1,000 นะฮะน่าเสียดายที่เอฟเฟกต์นี้นะฮะมันดันใช้ได้แค่กับ monster ที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือว่าต่ำกว่า แต่หากมันใช้ได้หมดนะฮะแบบจะยิงใครก็ยิงเนี่ยผมจะชอบการ์ดใบนี้มากเลยนะฮะเพราะว่ามันเจ๋งมากยิง 1,000 ยิง 1,000 ถึงจะโจมตีต่อไม่ได้แต่ผมคิดว่ามันคุ้มนะฮะต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 7 Numbers หมายเลข 51 Finish Hold the Amazing เกิดจากการใช้ Monster Level 3 3 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ ในช่วงจบ Damage Step ถ้าหากการ์ดนี้ทำการต่อสู้ คุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ วางเคาน์เตอร์ลงบนการ์ดใบนี้ 1 อัน การ์ดใบนี้สามารถจุเคาน์เตอร์ได้มากสุด 3 อันนะฮะ ในช่วงจบ Battle Phase ถ้าหากการ์ดนี้ทำการต่อสู้ และถ้าหากการ์ดนี้มีเคาน์เตอร์อยู่ในตัว 3 อันแล้ว คุณสามารถทำลายการ์ดทุกใบบนสนามอีกฝ่าย The Amazing นะฮะ เนื่องจากว่ามันไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และก็ยิ่งสู้ยิ่งได้เคาน์เตอร์เยอะนะฮะ พอครบ 3 อันเมื่อไหร่ เมื่อการ์ดใบนี้ทำการ battle จนจบ Battle Phase แล้วก็จะสามารถล้างสนามศัตรูไปฟรีๆเลย แต่ก็นั่นแหละฮะ กว่าจะเก็บเคาน์เตอร์ครบ 3 อันเนี่ย ผมคิดว่าการ์ดใบนี้คงจะไม่อยู่แล้วแหละ คงจะเละไปแล้ว ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 8 Numbers หมายเลข 52 Diamond Crab King นะฮะ เกิดจากการใช้ Monster Level 4 2 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed เธอละครั้งคุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เปลี่ยนพลังป้องกันของการ์ดนี้ให้กลายเป็น0ถ้าหากทำสำเร็จเปลี่ยนพลังโจมตีของการ์ดนี้ให้กลายเป็น 3,000 การเปลี่ยนแปลงนี้จะอยู่จนกระทั่งถึงจบ turn นะฮะ ถ้าหากการ์ดนี้โจมตีจะเปลี่ยนแนวเป็นตั้งป้องกันในตอนจบ Battle Phase ถ้าหากการ์ดนี้ถูกโจมตี จะเปลี่ยนแนวจากการตั้งป้องกันเป็นตั้งโจมตี หลังจากจบ Damage Step ถ้าหากการ์ดใบนี้มันไม่เหลือ Overlay ในตัวแล้ว คุณสามารถควบคุม Numbers หมายเลข 52 Diamond Crab King ได้แค่ 1 ตัวบนสนามเท่านั้น เอาสรุปง่ายๆเลยนะฮะ ไอ้ราชันปูเพชรของเราเนี่ย มีความสามารถที่จะ buff ตัวเองให้มีพลังโจมตี 3,000 ได้โดยการถอด Overlay 1ใบนะฮะ แถมพอโจมตีเสร็จแล้วตอนจบ Battle Phase เนี่ยมันยังจะเปลี่ยนแนวเป็นตั้งป้องกันให้เราด้วย ซึ่งถ้าหากเอฟเฟกต์มันจบแค่นี้นะฮะ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากเลย แต่ มันดันมีต่อไงฮะ นั่นก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้มันไม่เหลือ overlay อยู่ในตัวเมื่อไหร่นะฮะ หากโดนโจมตีตอนมันตั้งป้องกันอยู่ มันจะกลับเปลี่ยนแนวเป็นตั้งโจมตีแบบเฉยๆเลยฮะ ทั้งๆที่แบบว่าพลังโจมตีของตัวเองนั้นเป็นศูนย์แท้ๆอารมณ์ประมาณว่าของขึ้นผิดเวลา อยู่ๆก็อยากจะ fight กลับนะฮะ สงสัยความฉลาดของการ์ดใบนี้จะหมดไปพร้อมกับ overlay ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 9 Numbers หมายเลข 53 Fake Body God Hard Earth นะฮะ เกิดจากการใช้ Monster Level 5 3 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed เธอละครั้งเมื่อการ์ดนี้ถูกเล็งเป็นเป้าหมายการโจมตี การ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ที่โจมตีเข้ามาจนถึง End Phase ถ้าหากการ์ดนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามจะถูกทำลาย คุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบแทนการทำลายได้ เมื่อการ์ดนี้ที่อยู่บนสนามถูกทำลายด้วยผลของการ์ดในขณะที่ไม่มี overlay อยู่ในตัว อัญเชิญแบบพิเศษ Numbers หมายเลข 92 Fake Body God Dragon Hard Earth Dragon จาก Extra Deck และก็นำการ์ดนี้ที่อยู่ในสุสานไปเป็น Overlay ให้กับ Hard Earth Dragon ด้วย การอัญเชิญแบบพิเศษนี้จะถือว่าเป็นการอัญเชิญ Exceed สรุปง่ายๆนะฮะ พี่ใจปัตตภีของเราเนี่ย โอ้โหเขาเรียกได้ว่าการมีอยู่ของพี่แกเนี่ย มีเพื่อเรียก Hard Earth Dragon ชัดๆนะฮะ เพราะว่านำไปสู้ก็เอาไปสู้ไม่ได้ แถมตั้งรับก็แบบว่าก็คงจะไม่มีใครมาตีเฮียแกหรอก เกิดมาเพื่อแบบว่าพยายามจะใช้ overlay ให้มันหมดไปแล้วก็ตายเพื่อให้เรียกอีกตัวหนึ่งออกมานะฮะ ซึ่งมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเศร้ามากไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในตัวที่แบบ last boss เลยนะฮะ ของซีซั่น1ของ Yu-Gi-Oh! Zexal จะเป็นคนใช้ ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 10 Numbers หมายเลข 92 Fake Body God Dragon Hard Earth Dragon เกิดจากการใช้ Monster Level 9 3 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed การ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และศัตรูจะได้รับ Battle Damage ที่เราได้รับจากการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับการ์ดนี้ ในช่วง End Phase ของศัตรู คุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เพื่อทำการนำออกจากเกมการ์ดทุกใบ ที่ศัตรูเพิ่งทำการอัญเชิญแบบปกติ อัญเชิญแบบพิเศษ หรือว่าเซตลงบนสนามใน turn นี้ แต่หากการ์ดนี้ถูกทำลายในขณะที่ยังมี overlay เหลืออยู่ในตัว คุณสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากสุสาน ถ้าหากทำสำเร็จการ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ต่อการ์ด1ใบที่ถูกนำออกจากเกมในขณะนั้น พี่มังกรใจปัตตภีของเรานะฮะเรียกได้ว่าเป็นศิษย์น้องของยูเบลร่าง 3 เลย เพราะว่าทุกๆ Battle Damage ที่การ์ดใบนี้ได้รับนะฮะศัตรูเนี่ยคือรับแต่เพียงผู้เดียวตีมาแรงแค่ไหนกับ Hard Earth Dragon เนี่ยสะท้อนกลับไปหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่า Battle Damage เนี่ยไม่ต้องกลัว แถมไอ้เนี่ยมันไม่สามารถจะปล่อยไว้เฉยๆได้นะฮะสมมติว่าถ้าหากเราไม่ได้กำจัดมันตอนเราจบ turn นะฮะไอ้การ์ดที่เราเพิ่งวางลงบนสนามใน turn นี้ จะถูกนำออกจากเกมหมดเลยนะฮะเพราะว่าการ์ดที่เราเพิ่งทำการอัญเชิญแบบปกติ อัญเชิญแบบพิเศษ หรือว่าเซตลงบนในสนาม turn นี้จะถูกเอฟเฟกต์อย่างต่อไปของมันนำออกจากเกมจนหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าเวทกับดักที่เราเพิ่งเอาลงไป เรียกได้ว่าร้ายกาจมากต้องรีบฆ่ามัน และถ้าหากเราทำลายมันได้ก็จริงนะฮะแต่ทำลายมันในขณะที่มันยังมี overlay เหลืออยู่ในตัว มันจะฟื้นกลับมาอีกรอบหนึ่งพร้อมพลังโจมตีที่ buff ขึ้นอีก 1,000 ต่อการ์ดที่ถูกนำออกจากเกมในขณะนั้น เรียกได้ว่าถ้าหากมีการ์ดออกจากเกมสัก 20 ใบนะฮะก็พลังโจมตี 20,000 <laughs> ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะในสมัยก่อน ต่อมา ก็จะเป็นใบสุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้ว ใบที่ 11 Chaos Numbers หมายเลข 92 Fake Body Void Dragon Hard Earth Chaos Dragon เกิดจากการใช้ Monster Level 10 4 ตัวมาทำการอัญเชิญ Exceed ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ เมื่อ monster ที่เราควบคุมอยู่สร้างความเสียหายจาก battle แก่ศัตรู เราจะได้ life point เพิ่มขึ้นเท่ากับความเสียหายที่ศัตรูได้รับ ถ้าหากการ์ดนี้มี Numbers หมายเลข 92 Fake Body God Dragon Hard Earth Dragon เป็น Overlay จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ turn ละครั้ง คุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดที่หงายหน้าบนสนามศัตรูไร้ผลทุกใบ จนกว่าจะจบ turn นี้ เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ โดยรวมแล้วนะฮะร่าง Chaos ของพี่มังกรใจปัตภีของเรานั้นน่ะเรียกได้ว่าเสียความสามารถเดิมที่ดีๆอยู่แล้วไปมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยไอ้ที่แบบว่าอีกฝ่ายรับ damage เองเนี่ยก็หายไป แล้วก็รีมูฟการ์ดบนสนามศัตรูแบบหมู่ก็หายไป ฟื้นจากสุสานก็หายไปเรียกได้ว่าอะไรที่มันเคยดีเนี่ยหายไปหมดเลยนะฮะกลายมาเป็นสายปั๊ม life point แทน แต่ยังดีนะฮะที่ไอเอฟเฟกสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้การ์ดที่หงายหน้าบนสนามศัตรูทุกใบนะฮะไร้ผลไปเลยไม่สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าเวทกับดักที่หงายอยู่ แถมเอฟเฟกนี้ของพี่มังกรใจปัตตภีในร่างนี้เนี่ยไม่สามารถขัดได้นะฮะสรุปง่ายๆเลยก็คือ ถ้าหากใช้เอฟเฟกนี้ไปแล้ว คุณวางใจได้เลยว่าการันตีใช้ได้แน่นอน เพราะว่าต่อให้มีการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ เราจะเปิดสวนเนี่ยก็ไม่สามารถห้ามเอฟเฟกนี้ของพี่ Chaos Hard Earth Dragon ได้ ก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับเหล่าการ์ด Numbers ใน part ที่ 7 นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณมากจริง ๆ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลย เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ